อะไรนะ
รถไฟใต้ดิน
เออใช่ นู่นตึก RS อ้าวสวัสดีครับทุกคนครับก็หลังจากหลงครับ นะ เราจอดรถอยู่ที่ซอย 14 รัชดาซอย 14 นะฮะ แต่ถามแม่บ้านมาว่าอยู่ที่ ไทยประกันชีวิต หลงไปไทยประกันชีวิตครับแต่พอไปถึงไม่ใช่ ต้องกลับมาที่เมืองไทยภัทร ตอนนี้ก็มาถึงที่เมืองไทยภัทร วันนี้พาแม่บ้านมาอบรมเนาะ เอา คืออบรมสร้างอาชีพอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ แล้วก็โครงการเขาจะมี รถเข็นให้ด้วย1คันนะครับ ให้กับผู้ที่มาอบรม นะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ฮะรถเข็นที่เขาจะเอามาแจกนะประมาณนี้ ให้กับผู้ที่มาอบรมวันนี้ฮะ ระหว่างรอครับทุกคน ก็ในรถเข็นได้อุปกรณ์การขายนะไม่ว่าจะเป็นกาแฟ โอวัลตินนะให้1คันรถเลยนะฮะ ถือว่าเป็นโครงการดีๆของมาดามแป้งเนาะ
วันนี้ดูแล้วคงไม่ได้เมื่อวานสนุกเลยเมื่อวานเนี่ย ไม่รู้อะไรมั่วซั่วหมดเมื่อวานเนี่ย
นี่ครับมาอบรม โครงการนี้ครับผม รถเข็นครัวมาดามแป้งนะฮะนี่ฮะวันนี้แอดมานาก็มาอบรมนะ เพื่อที่จะเอารถเข็นไปใช้นะครับในการทำมาหากินเนาะในการค้าขาย วันนี้ก็ส่งแม่บ้านเข้าไปอบรมนะฮะ นี่ฮะ อบรมเสร็จก็จะให้รถเข็น1คันนะครับ แล้วก็จะสอนวิธีการชง กาแฟให้ด้วยโอ้รถเข็นงามนะ อบรมเสร็จก็จะแบบนี้ฮะใส่รถมีรถมาใส่เนาะ ไปส่งให้ที่บ้านนะครับ นี่ฮะ อ๋อนี่จะเป็นราคากาแฟ ก็จะมีอย่างนี้ให้เลยนะ เมนูสูตรร้อนนะเมนูร้อนเย็นกาแฟนะครับ ให้เราไปเข็นขายเนาะ นี่ครับมาแต่เช้าบรรยากาศจังซี่แหละครับ เมื่อเช้าก็หลงทางไปตึกเมืองไทยเขาอยู่เมืองไทยตึกไทย ไทยประกันชีวิตไปเมื่อเช้า แต่ว่าในนี้เขาอยู่ที่ตึก เมืองไทยนะฮะ อบรมเสร็จก็จะให้รถเข็น1คันนะครับ แอดมานาก็มาร่วมอบรมด้วยนะครับ จะรถเข็นไปประกอบอาชีพนะ ก็ นะน่าจะเป็นอบรมสอนเกี่ยวกับทำกาแฟนี่แหละมั้งเนี่ย ตอนนี้ให้แม่บ้านไปอบรมดู เอาไปค้าขายครับ โครงการดีๆนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย สำนักงานฉลากกินแบ่งมูลนิธิมาดามแป้งนะครับ นะพอดีกำลังหาอาชีพอยู่ตอนนี้ แม่บ้านว่าเขาได้รถเข็นไปแล้วก็สิ เอาไปเข็นขายหน้าหมู่บ้านครับข้างปั๊มปตท.เนาะ เอาไปเข็นเอาตั้งไว้หัน ให้ผู้ไปผู้มานะครับใน เป็นกาแฟร้อนกาแฟเย็นเนาะ ขายหน้าหมู่บ้านนะ ครับทุกคนครับก็นี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับ ถ้าแม่บ้านมาอบรมนะฮะ โครงการของมาดามแป้งเนาะอบรมเกี่ยวกับอาชีพเนาะ อบรมเสร็จเขาก็จะให้รถเข็น1คันนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการค้าขาย นะครับ วันนี้ก็ ให้แม่บ้านขึ้นไปอบรมและแอดปนาพามานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างรอนะค่อยอบรมอยู่ชั้นบน นะอันนี้อยู่ที่เมืองไทย ภัทรนะครับรัชดาเนาะแถวรัชดา นะครับอบรมเสร็จได้รถเข็น1คันนะครับเอาไปประกอบอาชีพค้าขายเนาะ นี่ครับพี่น้อง มีอ่างให้ด้วยนะฮะ มีไว้สำหรับล้างแก้วล้างอะไรบ้างเนี่ย แกะคนละคันคนละคันเลยนะโอ้นี่ เป็นแผ่นไม้พลาสติก นี่ครับ ค่อนข้างแข็งแรงครับรถเข็น นี่ครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะอบรมถึงกี่โมงนะครับแต่ว่าแอปนาก็รออยู่ตรงนี้แหละฮะ นะเพื่อได้รถเข็น1คันเนาะไปประกอบอาชีพนะฮะ ระหว่างรอนะครับทุกคนรออยู่ข้างล่างนะฮะข้างตึกนะ วันนี้พาแม่บ้านมาอบรมครับมาแต่เช้าละ มางานตีห้านะ อบรม โครงการอะไรสักอย่างนะประกอบอาชีพนะ อบรมเสร็จได้รถเข็นไป1คันไปประกอบอาชีพนะ ค้าขายเนาะเอานี่ก็คือบรรยากาศวันนี้แอดนาพาแม่บ้านมาอบรมนะครับ เอารถเข็น นะฮะไปใส่ของค้าขายนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม